เงินตองมันพอเหลือเราของที่เหลือ เหลือมันเหลือเท่านั้นแต่เราอ่ะยังไงเราก็ไปอยู่แล้วไม่ต้องมาอยู่กับเราอ่ะเนาะ
ไม่
คนไปเท่าไหร่ก็อยู่กับเราเราไม่ได้ว่า
สมมติก็เหมือนกับตอนพ่อตายนะรับก็รับไปกองมันเอามารวมกันเวลาเขามีงานกับ
น้ำตื้นนี่หว่า
แต่พอถ้ามารวมแต่พวกนั้นเขามารวมหมดเขาได้20,000เอ้ยหนูได้20,000 กว่าบาทเขาได้60,000เขาก็มาให้เราหมดเลยแต่เราอ่ะเขาเอาทุนมาให้เรา100,000เราก็เอาคืนเข้าไป ให้ส่วนที่เหลือก็ จะได้หมด โอเคไม่เดือดร้อนของแกทำให้แกยังไงมันก็ไม่หมดที่ลูก
เออ
เออของแกเงินที่แกมีอยู่ที่เราอ่ะเราก็ไม่ได้ประจำมืออย่างเงินเขา
เงินก็มีเองของแกเอง
ไอ้ที่เราพูดจะมีดีจะมีสำหรับเราแล้วว่า
แล้ว
ใคร
เขาทำมัน
ที่เองเรามีชื่อเรา
อุ้ย ติดแล้ววะ
ตอนตายแล้วก็โอนไปอยู่ในธนาคาร เนี่ยเราขึ้น3 ปีเรียนนี้เราไม่เอาอะไรดอกธนาคารธนาคาร แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็บอกว่า แต่เข้าเขา ก่อนเราแล้วเราทำงาน ไม่ต้องรีบ
แล้วที่ทางก็ทำ ก่อน
โอนเข้าไม่ได้ชื่อใครชื่อ
แล้วพี่อาร์ตแล้วทะเบียนปืนอ่ะจะเป็นชื่อผมนี่เหรอ
เป็นลูกซองแฝด
โอนแล้ว เหลือที่สอง
ฮะ
เป็นลูกซอง
เขาพ่อผมเอง
ก็ทำไม่ยากหรอก เอาลูกไปดิ
ยาก ฮะ
เอาลูกไป
อ่ะแล้วทำไมไม่ตามที่แล้ว
ต้องเอาลูกไปเซ็นหมดเหรอ
โอ้ยร้อนไม่ไหว
ทำอะไรเจ้าทำขยะ
มันเหลือทั้งปลายมันจะมาแล้วอะไร มันก็เลยหมดแค่นั้นนะ
ไปจะไปยุ่งเรื่องงานชาวบ้านไง
น่าโมโหโอ้โหตายแล้วบอกแล้วเวลาหนูวิทย์มีปัญหาทุกทีไอ้ตอนหาจาง ตัดเครื่องไปนู่น3 วันไปวิทย์ พอเห็นน้ำมาจ่อๆถึงงานไปวิทย์ บอกมึงจะมีปัญหาไงเดี๋ยวกูออกมาเดินดับเครื่องให้หมดอ่ะ
เราไปดับไม่
ดับ
เราก็รีบเนาะทำส่งลงอะไรฉีดยาเดี๋ยวก็ได้
อะไร
มันอะไรโอ้
วางงาน
กัดลังไหม
โหตาย
มันไม่ได้ยุ่งกับของตัวมัน
ฮะ
เกือบ
ไม่ได้ปานเลย
แต่ตัดอย่างนั้นเหนื่อยตายเนี่ย
ให้ตัดไหน
ตัดไม้ ไม่ตัดต้นใครต้นมัน
ตัดหัวทีเดียวแหละจะได้ ตายไปเลยจะมาฆ่าไม่ยากอะไรแต่มันโคตรตัดแล้วก็นะ
นั่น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 
ไหนบอกหนูวิธีไรพวกนั้นก็บอกหนูไม่กล้าไปบอกจ่าเปียกชอบเอ็ดมันจะเอ็ดได้ยังไงมันเอ็ดก็กูนี่
เขายังไม่ให้วิทย์ดันไปวิทย์บ้าเปล่า
มันไม่โทรถามใครนึกเห็นน้ำมาวิทย์แล้วเมื่อวานนี่จ้องจะวิทย์น้ำเพราะไอ้ที่เขายังไม่ให้น้ำไปเนี่ยคนไหลเขาบอกหน้าติด2 ตัวยังไม่ทันเลยเขาบอก
ไหนไปไหน
ตาบึ้งแอก
ไปถึงครับ
จะเอาแต่น้ำไม่เฉยไง ไอ้ตรงนั้นก็จ้องจะเปิดน้ำเข้าสาใครเผลอพลักเปิด
นะ เดี๋ยวว่าปีใหม่แล้ว ก็ไม่ค่อยวุดกันเท่าไหร่
เครื่องมาพังทำไมพังนะมันวิทย์2 คืนเนี่ย น้ำเต็มแล้วเนี่ย2 วัน
วิทย์ให้มันเต็ม
แต่เด็กให้มันเต็มไง
แล้วก็ถึงวันทยอยติดเรื่อยไปแค่วันวันไปเขาก็เสริมมาให้อยู่เรื่อยจะวิทย์เท่าไหร่ก็วิทย์ไม่รู้จะหมดหรอกน้ำอ่ะ
เออก็เสริมไปแหละ เออตอนนี้มันไม่เสริมนี่พอน้ำจ่อมาเห็นน้ำเลยไม่ได้เลย
โอ้ยเท่าไหร่มันก็ไม่ทันหรอกไฟฟ้าหน้าเท่าไหร่ก็ไม่ทันหรอกต่อมาจ้องวิทย์อยู่
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับใบหลิวครับ
แล้วน้ำ น้อยๆก็วิทย์อยู่เลย
นี่ครับ
มันก็
น้ำเยอะแล้วไม่เปลือง
โอ้ย กล้องมันไม่มีที่ตั้งครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวเราเจอ
กลับ
ที่ไปดูกัน
เป็นอย่างนี้นะครับหมายก็เป็นพื้นที่โล่งๆนะครับดูครับดูสภาพหมาย
จะมีเวลาบอกใคร บอกไม่หมายถึงว่าพี่น้องอะไร
ก็โอเคนะครับ ลากตีใบหลิวไปเรื่อยๆนะครับ
บอกทั่วประเทศบอกหมด
ผมเลือกที่จะใช้ใบหลิวครับเนี่ยครับ มีตัวก็ชาร์จแน่นอนครับนี่ครับหลิวจัดเต็มนะครับ
โอ้ย
สีใหม่ครับสีลุงครับเข้าปากเลยครับ มีตัวก็เป็นโดนครับโอเคครับหลิวจัดเต็มนะครับสุดยอดครับ